สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่อง Machining Center แบรนด์ Haitian Model วี เอ็ม ซี แปดห้าศูนย์ Mark ทู ที่จะทำให้งานแม่พิมพ์ และงาน auto part ของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ ขนาดโต๊ะอยู่ที่ หนึ่งพันคูณห้าร้อย มิลลิเมตร ระยะการเคลื่อนที่แกน X อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร แกน Y อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิเมตร และแกน Z อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิเมตร Spindle Speed หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ เป็นแบบ Direct Drive มีความแม่นยำสูง Accuracy บวกลบ สี่ ไมครอน ที่ระยะ สามร้อย มิลลิเมตร Linear Guide เป็นของไต้หวัน Controller เป็นของ Fanuc ตัว magazine ของไต้หวันจุได้ถึง ยี่สิบสี่ tool รองรับชิ้นงานได้ถึง หกร้อย กิโลกรัม ขนาดเครื่องอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คูณ สามพันสี่ร้อย คูณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ หก ตัน หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาตามข้อมูลนี้ได้เลยค่ะ หรือจะนำชิ้นงานมาทดสอบการใช้งานที่โชว์รูมก็ได้นะคะ เรามีทีม service และทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ ที่คอยให้บริการและ support ลูกค้าค่ะ